สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ ผมก็จะพยายามนะครับ พยายามมาพูดมาคุยทุกวันนะครับ จะพยายามมาพูดมาคุยทุกวันนะครับ คือบางครั้งนะครับสิ่งที่พูดไปที่คุยให้ฟังเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีทั้งหลาย ๆ ท่านที่ชอบนะครับ หลาย ๆ ท่านที่มองว่าโอ้อะไรประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ธรรมดานะในการใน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 โลกของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่รัก <laughs> แล้วคนที่ไม่รักก็มีนะครับ <laughs> แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ ฉะนั้นนะครับเราเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับ อย่างผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ ผมมีหน้าที่มาพูดให้ฟังมาคุยให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลว่ามีอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นพระพื้นที่แถวบ้านนะครับ เป็นพระสายกลาง พระกู่พระเก่า พระเกจินะครับ ที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากพอศึกษามาบ้างนี่แหละฮะ พอรู้มาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ผู้รู้เก่งกาจอะไรมากมายเนาะนะครับ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่พูดไปก็อาจจะถ้ามีผิดพลาดผมต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ แต่จะพยายามนะครับ พยายามหาข้อมูลหาอะไรให้มีความถูกต้องซะก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่บางทีก็ลืมก็มีนะฮะ บางทีก็ลืมก็มีนะครับ ลืมในที่นี้บางทีก็จำไม่ได้ก็มี <laughs> ผ่านมานานแล้วจำไม่ได้ก็มี <laughs> อ่ะไหนมาดูกันนะครับ เอ๊ะคลิปที่แล้วผมบอกผมจะเล่ามเหสวนพ่อคูณใช่ไหมไหน ผมมีมเหสวนพ่อคูณนะครับ พระมเหสวนหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าไงล่ะ เอ่อเป็นการสร้างที่ค่อนข้างที่จะ อืม สุดยอดนะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็ปลุกเสกให้นะครับ พวกนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ พวกนี้เป็นเนื้อทองผสมนะฮะนะครับ เป็นเนื้อทองผสม นะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะนะนะครับจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ นะครับหลวงพ่อคูณเมตตาอธิษฐานจิตให้ในวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับนะเป็นวันเสาร์ห้านะฮะมหามงคลนะครับ แล้วก็สร้างไม่เยอะด้วยนะแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ ค่อนข้างที่จะ น่าใช้นะ นะครับค่อนข้างที่จะน่าใช้ นะครับ แล้วแล้วพระรุ่นนี้นะครับจะมีการต่อโค้ดโค้ดตรงนี้ฮะยันเถาะเนี่ยครับนะครับ ยันเถาะตัวเล็กไว้ที่ใต้ซอกแขนองค์พระเนี่ยนะครับตรงนี้ฮะ ที่ผมชี้เนี่ยใต้ซอกแขนองค์พระ นะครับจะมียันเถาะต่อไว้ตรงนี้ นะครับ ก็ พระมเหสวน นะครับเสาห้ามหามงคลเนี่ยนะครับผมผมผมจะพูดให้ฟังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับคำว่าพระมเหสวนเนี่ยนะครับพระเนี่ยนะฮะ นะครับความหมายก็คือสร้างสืบทอดพุทธกาลนะครับ มะเนี่ยนะฮะก็มีแล้วอย่าพานก่อโทษ เห นะครับหาสิ่งดีมีสุขนะครับแล้วก็สวนเนี่ยนะฮะสิ่งใดใจเป็นทุกข์ ดับได้ด้วยธรรม นะครับก็จะมีความหมายเขาอยู่นะฮะนะครับพระมเหสวน นะครับก็จะมีความหมายเขาอยู่ นะครับมวลสารในการ ที่สร้าง นะครับมวลสารในการใช้จัดสร้างวัตถุมงคลพระมเหสวนเสาห้ามหามงคลเนี่ยนะครับ ก็ได้รวบรวมนะครับได้รวบรวมพวกมวลสารเก่านะครับที่ใช้ในการสร้างวัตถุมงคล นะครับของหลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดนะครับที่ได้ อธิษฐานจิตนะครับโดยหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธนะครับรวมไปถึงเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับ นะครับ พวกตะกรุดพวกผ้ายันนะครับแล้วก็ นำมาหล่อหลอมนะครับเพื่อสร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นนี้แหละ นะครับ น่าใช้นะน่าใช้นะครับน่าใช้แล้วก็เป็นเป็นผ้าที่พระมเหสวนเนี่ยนะครับเอ่อเป็นผ้าที่สวนทางกับทางนะครับกับร้ายกลายเป็นดี นะครับแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดด้วย นะครับผมเคยได้มาบ่อยนะนะครับแต่องค์นี้นี่อยู่กับผมนานละ นะครับเคยได้มาบ่อยองค์นี้อยู่กับผมนานละบางทีก็อยากมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับพระที่พุทธคุณในการสร้างดีนะครับ นะฮะ เจตนาในการสร้างค่อนข้างดีพุทธคุณก็ดีอะไรประมาณนี้ นะครับลองหาใช้ดูนะครับราคาก็ยังไม่ได้แพงมากหรอกพระมเหสวนหลวงพ่อคูณนะครับ ปีห้าสองนะครับราคาก็ยังถือว่า ไม่ได้แพงอะไรนะก็ยังสามารถ จับต้องได้ นะครับ ก็ <coughs> นี่เป็นหลวงเอ่อ เหรียญทรงผนวด เหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ สร้างหลายปีนะ นะครับสร้างหลายปี นะครับที่ผมถืออยู่นี่คือเอ่อหลังลอยตุงเนี่ยนะครับสร้างปีสิบ ปีปีอะไรเนี่ยปีสิบหกนะ นะครับ ก็ ในการสร้างพระ ที่ในหลวงผนวดเนี่ยนะครับนะครับก็มีการสร้างหลายที่นะฮะมีการสร้างหลายที่แล้วแต่ละที่ในพิธีปลุกเสกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ยิ่งใหญ่ทั้งนั้น นะครับพระที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงผนวดเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ นะครับวัตถุมงคลเอ่อ พวกเหรียญกระสาบหรืออะไรเนี่ยนะครับที่ก็ออกเป็นพวกเหรียญที่ระลึกมาพวกนี้ นะเหรียญพวกนั้นนะครับได้ผ่านการปลุกเสกนะ นะมีการปลุกเสกนะเห็นไหมครับที่เขาที่เขาเล่นเหรียญกระสาบเล่นอะไรกันนะ นะครับบางท่านก็เล่นเหรียญกระสาบ นะครับเล่นแบงก์เก่าเล่นอะไรพวกนี้นะครับ มีราคาอยู่นะนะครับมีราคาอยู่นะครับ เหรียญอ่านี่เป็นเหรียญในหลวงทรงผนวดนะครับออกรอยตุงนะครับออกรอยตุงนะครับปีหนึ่งหก นะครับถามว่าน่าใช้ไหมโอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดเลย นะครับแล้วพระพวกนี้เป็นพระแท้นะครับดูง่ายๆเลย นะครับเหรียญทรงผนวดนะครับเหรียญทรงผนวดในหลวงรัชกาลที่เก้า นะฮะ ครอบจักรวาลพุทธคุณ นะครับองค์นี้อ่าเป็นพระปิดตา นะครับ พวกนี้ก็ต้องตีลงทางหลวงพ่อโตฮะ นะครับตีลงทางหลวงพ่อโต นะครับคือบางทีเนี่ย นะครับพระเนี่ยนะครับถ้าเราถ้าเราพอจะรู้บ้างว่าพระอย่างนี้นะครับออกที่ไหนออกอะไรยังไงเนี่ย นะครับแล้วพระพวกนี้เก่านะครับสองสี่กว่า นะฮะ พระพวกนี้เก่า นะครับสองสี่กว่านะครับ หลวงพ่อโตบ้านกล้วยนะฮะ นะครับพิมายจังหวัดนครราชสีมานะหลวงพ่อโตพรหมสอนรอดพวกนี้ นะครับ ปิดตาพวกนี้ก็เน้นสายเหนียวคงกระพันนะครับเมตตาเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับแม่จับแล้วยังรู้สึกของแรงเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นคนที่มีเซนส์ <laughs> เป็นคนที่มีเซนส์นะจับแล้ว องค์ไหนนี่ค่อนข้างที่จะ <laughs> แรงนะครับองค์นี้ก็เป็นพวกพิมพ์แบบนี้นะครับพิมพ์แบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็ตีลงทาง สาย ถ้าเป็นพระอย่างนี้นะครับ สมเด็จแบบนี้นี่ ส่วนใหญ่เขาก็จะตีลงทางพระครูสุพจน์นะฮะนะครับพวกโซนเนื้อแบบนี้นะ นะครับโซนเนื้อแบบนี้นะครับแต่จะมีพระครูสุพจน์ชุดหนึ่งนะครับที่มาแตกกู่ที่วัดสแกนครราชสีมาเนี่ย นะครับเขาก็ เล่นหากันอยู่นะแต่ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ผมถือว่าก็เป็นพระที่ดีนะนะครับ นะก็ถือเป็นพระที่ดี นะครับมีการ ลงกุด้วยนะครับ นะ มีการลงกุมีการขึ้นมาจากกุจริงๆด้วยนะครับ เนาะก็ลองหาใช้ดูนะลองหาใช้ดูนะครับกุวัดสแกฮะกุวัดสแกจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เห็นบ่อยผมก็เห็นมาบ่อยนะผมก็เห็นมาบ่อย แต่ก็ เอ่อ ราคาก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พูดถึงเรื่องราคาที่ไม่แพงก็เป็นอะไรที่ พอเอามาใช้ได้นะนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโต นะครับ เหรียญพ่อโตปอแดงนะฮะนะครับหลายๆท่านต้องต้องเคยได้ยินนะครับเพชรก้อนโต เพชรก้อนโตนี่นะครับเป็นชื่อเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะของอำเภอปักธงชัยจริงๆมีเยอะกว่านั้นนะครับ มีเยอะกว่านั้นนะครับแต่คือเอ่อ ฟังความหมายแล้วเนี่ยนะฮะหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อก้อนหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงมากนะครับในอำเภอปักธงชัยเนาะ นะครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะครับนะครับแต่ถามว่า เอ่อเหรียญหลวงพ่อโต ที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับท่านหลวงพ่อโตปลุกเสกไหมไม่ทันนะก็จะมีชุดเอ่อพระทาง หลวงพ่อก้อนนะครับแล้วก็เกจิที่ยังอยู่ในยุคนั้นนะครับร่วมปลุกเสก นะครับเนาะนะแต่ก็ถือว่าเป็นพระแท้นะนะครับถือว่าเป็นพระแท้พิธีลึกนะครับปีลึกนั้นเนี่ยปีหนึ่งกว่า นะครับพวกนี้ปีหนึ่งกว่านะฮะ นะครับปีหนึ่งกว่าก็ ก็พอใช้นะเป็นพระเป็นพระแถวบ้านนะครับเป็นพระพื้นที่แถวบ้าน องค์นี้ก็หลวงพ่อก้อนนะครับปีหนึ่งแปดผมมีเฉพาะหลวงพ่อก้อนนี่ นี่ก็ใช่นะฮะ นี่ก็ใช่นะครับสองเหรียญนี้ หลวงพ่อก้อนทั้งคู่นะครับ นะแต่ก็ผมสภาพสวยๆไม่ค่อยมีกับเขา <laughs> เพราะว่า เวลาสภาพสวยๆก็ไม่มาถึงเรานะครับแต่ก็เก็บนะครับแต่ก็เก็บเอาไว้นะครับ นะหลวงพ่อก้อนนี่ก็โอ้โหสุดยอดนะครับ สายเหนียว นะครับคงกระพันเมตตามหานิยมเนี่ยฮะไม่ธรรมดา ปีหนึ่งแปดนะครับเหรียญปีหนึ่งแปดโอ้เหรียญปีหนึ่งแปดสวยๆก็เล่นกันหลายพันอยู่นะ นะครับสามสี่พันอยู่เหมือนกันนะสวยๆนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นพระผง นะครับพระผงฮะ นะครับหลวงพ่อก้อนนะครับพระผงหลวงพ่อก้อนผงรูปเหมือนนะครับผงรูปเหมือนหลวงพ่อก้อนนะครับ หลังสามยันนะครับหลังสามยัน นะครับวันนี้ก็ เริ่มเล่าจากหลวงพ่อคูณมเหสวนพระพื้นที่มันก็เลยไหลเป็นพระพื้นที่ต่อซะเลยวันนี้ นะครับ อย่างไรแล้วนะฮะพระพื้นที่นะฮะนะครับถ้าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยพระพื้นที่เราพระพื้นที่แถวบ้านเราเนี่ยนะครับยังไงเราก็ต้องมียังไงเราก็ต้องเก็บมันนะครับ นะครับอย่างพระสายพระสายชุดเนี้ยนะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ออกตัวให้ใครละฮะเพราะว่าออกไปก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอก นะครับแต่ก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้ให้ ลูกหลานดูบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่บางทีก็มีเพื่อนกันมาขอแบ่งอะไรก็บ่อยอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้แบ่งเท่าไหร่เพราะว่าหาของไม่ค่อยได้ของเข้าไม่ค่อยมี นะครับ หาของไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็เลย ส่วนใหญ่เก็บไว้ซะเป็นหลักมากกว่า นะครับอ่ะวันนี้ก็หลักๆก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับพระมเหสวนให้ฟังนะครับว่า พระมเหสวนหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ น่าใช้นะนะครับน่าใช้โอ้เขาเขาก็เล่นกันเป็นพันเหมือนกันนะนะครับก็เล่นกันเป็นพัน นะครับแต่เราก็ไม่ต้องไปเช่ากับเซียนใหญ่นะครับเราก็หาเก็บเอานะครับราคาก็อาจจะได้ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่พูดถึงน่าใช้นะ น่าใช้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจะเป็นพระที่ยังไม่เก่านะครับ ก็มีหลายๆเกจินะครับที่เป็นพระยังไม่เก่าแต่ก็พุทธคุณนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อาคลิปนี้ก็คงเท่านี้ก่อนละกันนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ ก็ <coughs> คลิปหน้าเจอกับผมใหม่เนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ